มาพี่น้องแดดเริ่มออกแล้วแดดเริ่มออกแล้ว เดินสู่เดินชมอ่าแถวข้างบ้านเนาะพี่น้องจ๋า นี่ก็ข้างบ้านนี่ก็ข้างคลองนะคะนี่ก็ข้างคลองนี่ก็ข้างบ้านนะคะ อืม ดูต้นไม้สวยๆดู นี่ ยาวหน่อยก็ไม่ได้นะแถวนี้นะคะเขาจะตัดให้มันสวยมันงามนะทุกที่นะคะทุกที่ไม่ใช่แต่เฉพาะที่นี่นะคะทุกท่านนะ ทุกบริเวณรอบบ้านเนาะ จ้าเขาจะไม่ให้ยาวนะมีแต่ในบ้านเรานี่แหละยาวเฮ้ย บ้านเรานี่แหละยาว แต่ที่นี่เขาจะไม่ยาวนะจ๊ะนะจ๊ะทุกท่านจ๋า ลูกแพรลูกแพร เอ้ลูกแพรยังไม่ได้ไปพาไปดูตรงนู้นเลยข้างข้างทางที่เป็นโรงเรียนน่ะลูกแพรเขา นี่ ถ้าคนอยู่เมืองนอกก็จะรู้จักเนาะ แต่ถ้าคนแต่ถ้าคนอยู่ อยู่เมืองไทยเนาะ ก็คือก็ถือซะว่าถ่ายทอดให้คนไทยเขาที่ยังท่านท่านคนไทยที่ท่านที่ยังไม่ได้มามาเที่ยวเนาะแถวยุโรปเนาะให้ดูกันแล้วกันเนาะ ให้ดูเนาะแต่ถ้าคนอยู่เมืองนอกก็อาจจะ เห็นจนชินแล้วล่ะเห็นจนชินแล้ว ผลไม้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเห็นดอกไม้ไม่ได้นะดอกหญ้าดอกดอกหญ้าไม่ใช่ดอกไม้อืม กำลังสวยเลยเออ กำลังงามเลย เมื่อวานนี้ไปจับดอกหญ้านะเข้าตานะแสบตาเลยพี่น้องจ๋า อืม แสบตาแสบตาจ้ะ แล้วก็พาเดินนะตะวันทอแสงตะวันทอแสงแรงก้า เป็นหวัดนะพี่น้องจ๋าเดินไปก็ฮัดชี เดินไปก็ฮัดชื่ออยู่ ตะวันมันทอแสงนะพี่น้องจ๋า เอ้ย แล้วก็เดินมายังไม่ไกลจากบ้านนะพี่น้องจ๋า เดินมายังไม่ไกลจากบ้านเนาะ ก็จะเดิน อ้าวดูเงาตัวเองเนี่ย ดูเงาตัวเองปิวแว้นๆเลย เราจะไม่เดินตรงนี้เราจะพาไปเดินออกดูสนามตรงโน้นนะคะทุกท่านเนาะ ตรงนี้ รั้วเขาก็ตัดสวยงามแล้วนะคะทุกท่านเนาะรั้วเขาเนาะ ทางนี้ก็ แอปเปิลเห็นไหมต้นแอปเปิลเขาปลูกแล้วเขาก็โอ้ต้นนั้นตัดแล้วด้วย แอปเปิลไอ้ลูกไอ้นั้นเล็กๆนะตัดทิ้งละ ว่าจะมาเก็บอยู่ <laughs> ตอนมันสุกนะตอนนี้มันยังไม่สุกเขาตัดทิ้งแล้ว เพราะเขาปลูกแล้วเขาก็ไม่กินกันอ่ะ อื แต่แถวนี้เห็ดมันจะออกเยอะนะ แต่ไม่กินหรอก เห็ดไอ้นั่นน่ะ เห็ดแชมปิญญองอ่ะ มันจะขึ้นข้างแถวนี้เยอะเลยนะ โอ้ยลมแรงพี่น้องจ๋าลมแรงลมแรง พามาเดินเที่ยวมาเดินเที่ยวนะคะ โอ้ย ลมแรงลมแรงจ้ะพี่น้องจ๋า มันจะเสียงดังไหมเนี่ย ดูลมแล้วก็ชมวิว มันจะพอได้ชมไหมนะเสียงดังอย่างเงี้ย ลมแรงมากนะพี่น้องจ๋าดูสิดูเสดูเส ดูเสดูเส ลมแรงลมแรงนะจ๊ะวิวสวยสวยงามสง่า อืม ก็ เขาปลูกบ้านละต้นสองต้นเขาก็กินไม่หวานไม่ไหวแล้วไม่ทนที่จะเก็บลูกมันร่วงไง มันดกมากแต่ละต้นเนาะทุกท่านเนาะนี่ในบ้านเขานะเนี่ย แอปเปิลดกมาก นี่เขากำลังตัดนะยังไม่ได้เก็บเห็นไหมเนี่ย ตัดตัดรั้วมันสูงอะมันตัดยากนะมันต้องใช้บันไดขึ้นน่ะ เออ เขาทำสูงเกินไปไง ทำสูงก็ต้องใช้บันไดขึ้นนะพี่น้องจ๋า เฮ้ยเป็นแบบพี่น้องจ๋าอากาศเย็นด้วยเนี่ย อากาศ ก็ไม่เย็นมากนะพอดีพอดีนี่ ต้นอันนี้ก็ยังไม่เป็นลูกเขาเรียกว่าอะไรนะต้นอะไรนะ เออ จำชื่อมันไม่ได้สักทีฮิมแปรเบลแปร แต่ว่าภาษาภาษาอังกฤษนี่ไม่รู้นะ เนี่ย ลูกมันจะออกเป็นสีชมพูนะหวานนะนี่ เนี่ยลูกมันจะออกเป็นสีชมพูนี่ก่อนนี้มันก็ขึ้นเยอะนะตรงนี้นะทีนี้มันเขามาตัดมันนะ ลมแรงเกินไปพี่น้องจ๋า เห็นไหมก็ตัดรั้วกันสวยเนาะ ก็ถือให้คนที่อยู่เมืองไทยเนาะ เป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นญาติญาติหรือเป็นอะไรก็ได้นะที่ยังไม่เคยได้เห็นเนาะ ก็ มาดูมาชมนะมาดูมาชมนะคะทุกท่านจ้ะ บรรยากาศยามแลงมันสวยงามนะคะทุกท่านเนาะเดินเที่ยวนั่นเนี่ย ดูสิ กล้าขนาดไหนเดินกลางถนนเลยเอาแอค แอคเลยอ่ะเขาจะได้ด่า <laughs> ตะวันส่องตาพี่น้อง ตะวันส่องตา สวยงามนะคะ สวยงามนะสนาม รถตู้มานะจ๊ะพี่น้อง สนามนี่เขาก็ตัดสวยงาม นู่นไกลๆนู่นน่ะลูกเชอรี่นะ ที่ไปเก็บกินวันนั้นนะทุกท่านนะ พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้คอยดูนะเสียงตัดหญ้านี่จะดังมากเลยนะ อืมพรุ่งนี้ <laughs> เสียงตัดหญ้าเสียงตัดหญ้าจะดังเพราะว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เขาจะทำความสะอาดนะก็จะทำตัดหญ้าถอนหญ้าแถวบ้านเนาะ เออใครขยันก็มาถอนที่บ้านด้วยนะขี้เกียจจังเลยเราเนี่ย <laughs> อันนี้ถ้าลูกสุกมันจะแดงนะแต่มันกินไม่ได้นะทุกท่านเขาปลูกโชว์นะ เขาปลูกโชว์ เขาปลูกโชว์กินไม่ได้จ้า ก็พาเดินเที่ยวอย่างนี้แหละจ้าทุกท่านจ๋านุ่นลูกเชอรี่ลูกใหญ่พันใหญ่ ไม่ใช่ของเรานะของคนแถวนี้แหละของในบ้านเขานั่นแหละ ปลูกแล้วก็ไม่กินก็ร่วงให้นกให้อะไรกินเห็นไหมเสียงนกกระแต้วแต้วแต้วก็เดิน <laughs> ว่าจะพาไปเดินเชอรี่ไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวไปเจอหมาน้อย แล้วเดินเข้า เดินดูเงาตัวเอง ข้ามถนนก่อน ข้ามถนน ข้ามถนนเดินเข้าบ้านดีกว่า เมื่อกี้เดินข้างหลังทีนี้เดินข้างหน้านะคะทุกท่าน ทีนี้จะเดินข้างหน้านะคะทุกท่านเลยจะเดินข้างหลังนะคะ เดี๋ยวก่อนนี่มาเจอของเล่นวันนั้นเห็นใครเล่นนะเห็นใครเล่น อ่าอ่าอ่าเดินกลับเดินกลับ <laughs> เดี๋ยวตาลายหรอก เออ